เชียร์ที่บ้านเนี่ยเราก็ดูกันสองคนลุ้นกันสองคนแต่ไม่ใช่งี้มันได้เพื่อนได้อะไร
บ้านนี้กาแฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหมที่บอก
ก็ทางเราก็ก่อนวันแข่งเราก็จะมาเซตจอดูความพร้อมครับ ก่อนวันที่จะเริ่มเปิดประมาณ 2 วันเผื่อเวลามีปัญหา ก็มาช่วยกันเชียร์เยอะๆครับผม ทางตลาดจะได้มีคนเยอะๆครับมาช่วยกันโปรโมทตลาดครับ
เชียร์ที่บ้านเชียร์คนเดียวเหงา เชียร์ที่นี่ มีหลายคน ยิงเข้าช่วยกันเฮสนุกกว่า
เชียร์ที่บ้านเนี่ยเราก็ดูกันสองคนลุ้นกันสองคนกรีดปั๊บนี่คนข้างห้องได้ยินนี่เฮ้ยเป็นไรกันอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่งี้มันได้เพื่อนได้อะไร
บรรยากาศโดยรอบ
ใช่ ยิ่งเชียร์ในสนามหนูไม่ต้องบอก ถ้าเราไปต่างจังหวัดยิ่งมัน เพราะทุกกลุ่มทุกโซนเขาจะมาด้วยกันหมดเลย จุดเดียวกัน
เจอที่นี่ก็ได้สนุกได้ดูได้เจอพวก แฟนคลับด้วยกันหลายๆคนดูอยู่ที่บ้านก็ดูคนเดียวมั่งดูญาติพี่น้องมันก็แตกต่างกันนะดู ถ้ามาดูที่นี่ก็จะได้หลายๆคน เวลา นั่นจะได้เฮดังๆ
เยอะค่ะ วันที่มีบอลก็คือขายดี ขอให้มากันเยอะๆค่ะ ขายดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ชูชนาวขอเสนอการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกนะครับเราขึ้นไปที่สิงห์เชียงรายสเตเดียมครับมีเกมที่สิงห์เชียงรายเล่นกับนครราชสีมามาสด้าครับคุณประวีณพิทักษ์สุรโรจน์
จากที่รู้ที่เข้าที่หน้าสนามแล้วครับ เทนนิสโบโลของกับนครมาเล่นกันฝั่งของสิงห์เชียงรายสเตเดียมก่อน เป็นหนักเสมอเยอะ ทีมของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอุ่น เดี๋ยวดูครับวันนี้ผลงานของทั้งสองทีมจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับโมโร่ก่อนหน้านี้ก็เคย ทำราชบุรีเนี่ยเจอกับนครราชสีมาเมื่อ2ฤดู จังหวะตามไปแย่งแต่กลายเป็นว่า
แต่ไฟส่องแล้วนี่กระแดดวะเนี่ยโอ้แบบโอ้สวย
สวนของเชียงรายตัดมาโอ้แม่นเลยครับปิยพลด้านในมีขยับมาแล้วครับ ชิชนกพยายามจะหาที่ทับอินแล้วนะครับแต่บอลผ่านตัว ออกไปแล้วนะครับปิยพลไม่ทัน อันนี้สอนเปิดโค้ง
หลังจากที่เกมเกมตัดกันอยู่พักใหญ่นะครับแล้วก็เป็นคนนี้ครับเสนาที่ทำประตูที่ต้องการ แอนดรีวิเซลครับที่สังหารลูกนี้ลูกที่3ของเขาครับในไทยลีก1ซีซั่นนี้ครับดาวเตะบราซิล ตามไม่อยู่ครับเกมรับของเชียงราย มาครับคือในเกมนี้ครับ หลังจากที่ ยิงในเกมเยือนไม่ได้เลย โอ้โหเกมเสียทันทีเลยสำหรับนครราชสีมาจากเตะมุมเล่นสั้นให้คอสเข้ามาครับจนไปที่โดดเข้าสู่เสาในช่วงเกมเลยครับ มีโอกาสที่จะ ไม่ ดีเดวิเซลเลย จังหวะโผล่นี้จังหวะจะยิงแบบเดียว ปิดเข้าทางเสา บอลติดไม่ใช่นะครับ มากับชิชนกครับ
เกมสั้นโค้ชชิโนสุดท้ายเกมนี้ ที่ประตู
เปิดนะครับบอลเชียงรายเปิดมา เวลาที่ทดก็ครบ5 นาทีแล้วนะครับ แล้วก็จบเกมครับเกมนครราชสีมาเอาชนะไป2-0 2 ที่ โอริโอนะครับ79แล้วก็ทีมบอลไทยนาที92นะครับก็ทำให้นครราชสีมา 12 นัดมีเก็บเพิ่มเป็น 17 คะแนนนะครับในขณะที่เชียงรายครับ 11 นัดก็ยังมี 7 คะแนนเท่าเดิมนะครับ
ดีใจมากๆเลยสวาทแคทเราทำได้แล้วครับผม
โอ้ดีใจสุดยอดเลยครับ ดีใจสุดๆที่ได้3แต้มนะแต่ก็ใจก็ลึกๆคิดอยู่แล้วต้อง3แต้มแน่นอน ดีใจสุดมาก
ก็ดีค่ะ มีความเชื่อมั่นในทีมมากขึ้นค่ะ เพราะว่า นัดนี้ก็มีแต้มกลับบ้านด้วย ก็อยากให้เล่นแบบนี้ทุกนัดค่ะ ให้มีลุ้นได้ทุกนัด
ณรงค์ศักดิ์ชัยสงครามครับโอเคมาเลยครับเชิญเลยครับ
วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับว่าเรา ทีมรักเราไปเยือน ทางทีมรวมดาราแฟนคลับสวาทแคทก็จะจัดถ่ายทอดสดที่หลังมอแห่งนี้ ซึ่งชื่อใหม่ก็เป็นมอสโกนะครับเป็นตลาดนี้แล้วก็ทางตลาดก็เนี่ยวันนี้ก็มีจอใหม่ด้วยทำจอสไลด์ใหม่เลยก็ต้องขอบคุณทางตลาดด้วยนะครับ แล้วก็แฟนคลับก็มากันเยอะเหมือนเดิม มันเป็นความผูกพัน ในการเชียร์สวาทแคทมากันนาน แล้วก็รักกันเราก็รวมเป็นหนึ่งเดียวมีกิจกรรมแล้วก็จะมาร่วมกันอย่างนี้แหละครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกเหมือนกัน
เอาคุณพงแสง
ของแท้ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมีน้ำใจนักกีฬาของแท้ของแท้ ของแท้แมวเก้าชีวิตกลับมาพี่ชิดและแก่เจอฉันแน่โคราชของจริงของแท้ฉันกลับมาแล้วละของแท้ของแท้
พี่กบ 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 พี่กบวันนี้ สี่ทุ่มครึ่งประชุมนะ เข้าใจป่ะ
เข้าใจครับ